สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับมาพบกับผม SuperLucky ในเกม Moon Knight Oni Slayer กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้เป็นสัปดาห์ที่ ยี่สิบสี่ ของเกมนี้นะครับ ซึ่งกิจกรรมของสัปดาห์นี้นะก็เป็นกิจกรรมที่วนมานะครับ เป็นกิจกรรมนักล่าเนาะก็ อาทิตย์นี้นะบอกไว้เลยนะก็ save ในส่วนของเพชรนะเก็บไว้อาทิตย์หน้านะ เพราะว่าอาทิตย์หน้าเนี่ย list ตารางเนาะก็คือในส่วนของดาบเนาะนะครับ ก็สะสมเพชรให้ได้ถึง สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย นะ ก็จะการันตีในส่วนของดาบนะ เก็บให้ได้ในส่วนของอาทิตย์นี้นะ ก็สำหรับที่นี้ก็มีในส่วนของกิจกรรมอะไรบ้างครับ ก็เป็น login เนาะในส่วนของกิจกรรมนักล่านะครับนี่นะก็รับไปแล้วนะผมรับไปแล้วนะ ก็เป็นในส่วนตรงนี้นะของรางวัลนะ รับรายวันนี่อย่าพลาดนะ ก็ถือว่าในส่วนของเอ่อ item ก็โอเคนะ ก็ถือว่าไม่น้อยไม่มากเกินไปนะ ก็โอเคเลยนะ ก็มารับทุกๆวันนะครับ แล้วก็กิจกรรมนี้นะ ก็เติมเงินนะ เติมเงิน สิบเก้าจุดเก้าเก้า เหรียญนะครับ ในส่วนตรงนี้นะ ก็ผมก็คิดว่าไม่ค่อยคุ้มเนาะนะ ข้ามได้ข้ามได้นะครับ แล้วก็อันนี้ก็ใช้เพชรในการซื้อ item นะ อันนี้ไปแลกของนะ แค่ของได้นะครับ แล้วก็ราคาสูงก็นะ ผมก็คิดว่าไม่คุ้มหรอกก็ข้ามไปได้นะครับ ในส่วนของการซื้อใช้เพชรซื้อนะ เอาไปใช้ในส่วนของการสุ่มนะ นกนะสุ่มในส่วนของดาบสุ่มในส่วนต้มหูดีกว่านะครับ ในส่วนของเพชรพวกนี้นะ แล้วก็อันนี้นะเป็นกิจกรรม quest รายวันเนาะว่าเราใช้จ่ายเพชรหรือว่าทำ quest ต่างๆนะให้ครบนะสรรหานะในส่วนของเอ่อพวกเอ่ออะไรหนังสือนะเพื่อเปิดตัวละครนะครับ แล้วก็ในส่วนของการทอยเต๋านะ ในส่วนของการเขาเรียกนะ การทำ quest เนี่ยหมูป่าเนาะที่มันเป็นเหมือนกับล่าเนาะนี่คือกิจกรรมนี้เนาะนี่ครับกิจกรรมนี้นะ นี่นะหมูหมูนี่นะแล้วก็กิจกรรมอันนี้นะครับนี่นะ Dispatch Mission นะครับตรงนี้นะนะก็ทำไปนะครับ ก็ทำ quest กิจกรรมอันนี้ไปด้วยนั่นเองนะครับ ก็จะได้พวกของพวกนี้นะไปแลกนะ ตรงนี้นะครับเหรียญพวกนี้ไปแลกนะในกิจกรรมนี้นะ ก็สำหรับต้มหูนะก็สิบอันนะ อันนี้ร้อยอันนะถึงจะครบนะ อันนี้ใช้สามร้อยนะ นะครับ ก็นะใช้สิบอันเนาะก็ร้อยอันพอดีเนาะใช้ทั้งหมด สามพัน นะ <laughs> เยอะทีเดียวนะครับ แล้วก็ในส่วนของนี่นะครับ ก็ใช้ในส่วนของการปลดนะ ปลดปลดเอ่อปลดล็อกนะปลดล็อกตัวละครนะครับ ที่เป็นในส่วนของสามสีเนาะไม่นับในส่วนของ demon แล้วก็ในส่วนของเสาหลักนะครับเนี่ยฮาชิระไม่นับนะครับ แล้วก็ในส่วนของนกเนาะนะครับ ก็สะสมไปได้เนาะก็สำหรับนกกับดาบอันนี้เนี่ยนะครับ ก็ได้ status ไม่เยอะเท่ากับพวกนกเขียวกับดาบเขียวนะ แต่ก็ถ้าหากว่ายังไม่มีนะ ก็สามารถใช้แทนไปได้นิดหน่อยนะครับ แล้วก็อันนี้นี่นะ ก็มีในส่วนของการเล่นนะเล่นเล่นในส่วนของด่านอยู่แล้วนะ ได้ง่ายนะครับ ไม่ควรแลกนะครับ ใช้ต้องร้อยห้าสิบนะครับ แล้วกล่องนี้นะก็ไม่ต้องแลกนะครับ แล้วอันนี้ก็พอแลกได้เนาะแลกได้นะครับ วันนี้ก็โอเคนะนะใช้ร้อยอันนะครับ สิ่งที่อันนี้นะ คุ้มๆเลยนะ ที่แรกก็คืออันนี้นะ นี่นะครับ นี่นะ สมุดนะ สมุดส้มนะครับ แล้วก็อันนี้นะ สมุดม่วงนะครับ ก็สามารถไปแลกให้ครบได้เลยนะครับในส่วนตรงนี้แล้วก็อันนี้คือแลกเออใช้ในเรื่องเลือกตัวละครนะนะสามสีนั่นเองนะครับ แล้วก็อันนี้เนี่ยเป็นเครื่องรางนะครับ อันนี้ก็คือใช้แทนในส่วนของตัวละครห้าดาวได้นะครับ อันนี้ก็ใช้แทนในตัวละครหกดาวได้นะ ทุกทุกสายเลยนะครับ ทุกสีทุกสายเลยนะครับ แล้วก็อันนี้นะเป็นไอเทมในส่วนของการปลดตัวละครเหมือนกับอัพอัพตัวละครเนาะอัพอัพดาวขึ้นไปเนาะแล้วก็อันนี้คือเงินนะสำคัญมากๆเลยนะบอกไว้เลยนะครับ อ่าแล้วก็ อี เอ็กซ์ พี ประสบการณ์นะในส่วนตรงนี้นะอ่านะครับก็นะก็กิจกรรมนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ แล้วกิจกรรมนี้ก็เช่นกันนะครับ กิจกรรมนี้ก็เติมเงินเนาะอ่าเติมเงินนะครับ แล้วก็ไปแลกของอะไรพวกนี้ไปนะครับ ก็ข้ามได้เนาะข้ามได้นะแล้วอันนี้ก็คือถ้าได้ในส่วนตรงนี้ได้การการจัดจากกิจกรรมอะไรบ้างครับ ก็กิจกรรมทั่วไปเนาะก็คือทำ quest รายวันอะไรเนี้ยมันก็จะได้เนาะการอัพพวกเกี่ยวกับเครื่องรางนะก็ได้เหมือนกันนะครับ ในส่วนตรงนี้นะพวกพวกนี้นะครับนี่นะเออนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะ limited ในส่วนของวันนี้นะ อาทิตย์นี้นะก็มีเทนงูนะครับ แล้วก็มีมูจิโร่นะครับ แล้วก็มีคานาเอะนะครับ แล้วก็มีเอ่อไกกาคุนะ แล้วก็ในส่วนของผมจำชื่อไม่ได้ตัวนี้นะเอ่อก็ ข้ามได้นะ ข้ามได้นะ แต่ว่าสำหรับในส่วนของมูจิโร่กับในส่วนของเอ่อเทนงูนะ ผมคิดว่าเออก็ ดีทั้งคู่นะฮาคุเทนเนาะนะก็ดีทั้งคู่นะ เลือกไปได้นะ แต่ผมจะเลือกในส่วนของอยากได้เนี่ยนะฮะมูจิโร่นะอ่านะครับ ก็ฟรีไปอันนึงเนาะ อ่าได้เพชรมาแทนนะครับ อ่าประมาณนี้นะ แล้วก็อันนี้ก็เหมือนเดิมนะ ก็ไปตีฮังเทงูนะครับ ชื่อฮาคุเทนเนาะฮังเทงูผมผมจะเรียกไอ้ตัวอีกตัวหนึ่งนะ มันร่างมันเท่มากนะฮังเทงูที่มังกรออกมานะนี่นี่ออกมาแล้วนะเทงูนะครับ อ่าก็ประมาณนี้นะครับ นี่ผมต้องโชว์เพื่อนนี้นี่มีในส่วนของกิวทาโร่เลยนะ กิวทาโร่ผมทำมานะสดๆร้อนๆนะครับกิวทาโร่นะสิบสองดาวนะครับ ในส่วนตรงนี้นะ แรงจริงๆนะ ต้องอวดนิดนึงนะสำหรับกิวทาโร่นะ เพราะว่า damage ของกิวทาโร่ที่ทำได้เนี่ยผม เขาเรียกนะ ไม่ได้ทำนะนะ เพราะว่าผมอยากที่จะใช้ในในส่วนของอะไรครับ ทำในส่วนของในส่วนของอะไรครับ ในส่วนของโยริจิเนาะแต่โยริจิมาก็ทำกิวทาโร่นะไม่ผิดหวังแน่นอนนะนะตัวแบกเลยนะ เดี๋ยวผมมาเล่นให้ดูนะสำหรับกิวทาโร่นะ ว่ามันแบกขนาดไหนนะ แบกแบบ เขาเรียกว่าสุดแบกเนาะสุดแบกแบบแบกเลยนะ แบบตี damage รุนแรงมากนะ สำหรับกิวทาโร่นะเพื่อนคนไหนที่ลังเลอยู่นะเหมือนผมนะ ไม่ควรพลาดเลยนะครับสำหรับกิวทาโร่นะครับ อ่าเดี๋ยวผมเล่นให้ดูนะกิวทาโร่มันแรงขนาดไหนนะ อันนี้คือมาตีให้เพื่อนๆดูเลยนะ ว่ากิวทาโร่มันแรงจริงๆนะ นี่ฮะ ปั๊บเดียวนะนี่ฮะกิวทาโร่ damage ไปพันล้านนะ นี่ฮะ ตีไปพันล้านนะครับแบบตัวอื่นเนี่ยคือแบบยังอะไรกันอยู่เลยนะตีตีฟับนะพันล้านนะครับ เกินนะเกินไปนะนะฮะในส่วนตรงนี้นะของกิวทาโร่นะ นี่ยังไม่ทันทำอะไรฟับเดียวหายนะ นี่ครับฟับเดียวหายจริงๆนะกิวทาโร่นะ ตีแบบโหดเหี้ยมโหดเหี้ยมเลยนะ โอ้โหนะบอกได้เลยว่าทำเถอะฮะทำเลยนะ ผมว่าผมว่าสิบเอ็ดดาวก็แรงนะนะสำหรับกิวทาโร่นะโอเคนะก็สำหรับกิจกรรมนะก็ประมาณนี้เนาะประมาณนี้ไปแล้วเนาะสำหรับกิจกรรมนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะอย่าพลาดนะสำหรับตัวละครกิวทาโร่นะคือแบบอวยแบบสุดๆเลยแล้วกันนะสำหรับกิวทาโร่นะอ่ะนะกิจกรรมมันวนมานะก็ไม่มีอะไรแปลกใหม่นะแต่ที่แปลกใหม่แล้วก็ไม่เคยจำนะไม่แปลกใหม่และไม่เคยจำนะนั่นก็คือในส่วนของการเปิดอาหารนะ เปิดอาหารนี่นะเนื่องจากนะไม่ได้ใช้ในส่วนของเพชรนะวันนี้ผมจะมาเปิดอาหารให้เพื่อนได้ดูกันนะครับตรงนี้นะนะเปิดเอ่อสุ่มแบบนี้ไปก่อนนะเอ่อได้ได้ม่วงนะเอ่อสำหรับอาหารนะบอกได้เลยนะว่าวันนี้นะก็จะมาเปิดนะครับในส่วนของอาหารให้เพื่อนได้ดูกันนะเอ่อสีแดงเนาะนะเล่นสีแดงนะครับตอนนี้เพชรผมเหลือน้อยนะเหลือหมื่นแล้วเดี๋ยวค่อยสะสมนะให้ถึง สามพัน เอ้ย สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย นะเพื่อสุ่มในส่วนของดาบเนาะในอาทิตย์หน้านะมีเวลาเก็บเยอะนะสบายๆนะสบายๆนะอ่าเดี๋ยวเรามาสุ่มนะผมอยากได้ลุ้งนะอ่าอยากได้ลุ้งในส่วนของสีแดงเนาะที่ผมขาดนะครับ อ่าได้ลุ้งมาอันนึงนะครับอ่าแต่ว่า เขาเรียกอะไรนะไม่มีนะ <laughs> ไม่มีนะฮะ อือหือ ผมก็อยากเปิดจริงๆนะสำหรับในส่วนตรงนี้นะแต่ ไม่มาเนาะอ่ามาอีกอันนึงนะขอให้รู้มาอีกอันนึงนะสามารถที่จะอัพระดับได้นะ อืมก็ไม่มีเนาะ เออผมอยากได้อะไรครับผมอยากได้ลุงอันนี้เนาะนี่ลุงอันนี้นะครับ เนี่ยมันขาดอีกสองอันเนี่ยนะครับอันนี้ต้องเปิดในส่วนของอะไรครับ ต้องเปิดในส่วนของเอ่อ สีแดงเนาะถุงแดงเนาะน่าเสียดายน่าเสียดายนะ อืมผมพอไหมเนี่ย ไม่พอนะไม่พอนะ เออเดี๋ยวผมเปิดอีกหน่อยดีกว่านะให้ค่าพลังมันเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงนะครับ เปิดอันนี้สัก อ่ายี่สิบแล้วกันเนาะ อ่ายี่สิบนะมาลุ้นกันหน่อยนะว่าค่าพลังวันนี้เนี่ยผมจะขึ้นหรือเปล่านะ อืมนะไม่เข็ดนะ อุ้ยโอ้โหไม่มีเลยนะฮะในส่วนตรงนี้นะ อ่ามาหนึ่งนะโอเคนะเหมือนกับว่านะยี่สิบห้าอันเนี่ยได้สักอันหนึ่งเนาะนะในการปลดนะครับ อ่าปลดอันนี้ไปนะ โอเคค่าพลังก็เพิ่มขึ้นนะ แต่ว่าเงินเหลือ เก้าร้อย นะ นะครับ อืม นะ ตอนนี้ผมทำในส่วนของเฟรมเต็มเลยนะ เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ก็ได้อาวุธนะ เขาเรียกนะ ได้อาวุธเซตนะ มาครบเซตให้กับกิวทาโร่นะ นี่นะ กิวทาโร่นะ ครบเซตไปแล้วนะ นี่ฮะ โชว์สวยๆเลยนะ <laughs> สำหรับกิวทาโร่นะ สุดเทพของเรานะ นะ ตอนนี้นะครับ อ่า โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้เนาะ ก็เต็มอิ่มนะ ในการเปิดนะ โอ้โห ขนหน้าแข้งผมร่วงๆนะ นะครับ อ่า แล้วมาสุ่มอีกนิดนึงนะ เผื่อได้เพชรเยอะนะ ตอนนี้เหลือ เก้าร้อย เนาะ โอ้โห ได้ร้อย ร้อยยี่สิบก็เอานะครับ สำหรับผมผมนะ แต่มันจะได้ ร้อยยี่สิบ ตลอดเลยนะ หาได้ สามร้อย มาบ้างนะครับ อ่า มาดูครั้งสุดท้ายนะ เราจะได้กี่เท่าไหร่นะ เอ่อ สำหรับเพชรนะ อ่ะ ได้ในส่วนของหนังสือส้มนะ ก็โอเคนะ นะครับ ก็มูลค่ามันประมาณพันหนึ่งนะ เออ ก็เยอะนะ นะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับ ก็โอเคนะ สำหรับการเปิดนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะ สำหรับอาทิตย์หน้านะครับ ว่าเราจะได้ไหมนะ นะครับ ในส่วนตรงนี้นะ ไม่ครบสักทีเนาะ ขาดอีกสองอันเนาะ นะครับ โอเคนะครับ ก็สำหรับอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ ก็ขอขอลาไปเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ